จุดนี้มันจะมีปิ้ง
เพิ่มสองโมงข้าวจี่
อ่าผัก ปิ้งปลาปิ้งซีนหมูปิ้งไก่ สบายดีทุกๆคนวันนี้ Pailinsai จะพามาชมบรรยากาศอยู่ที่บลูลากูนหนึ่งแล้วก็ ถ้ำปูคำเนาะอยู่ที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ อยู่จุดนี้มันจะมีปิ้ง ไก่นะนี่นะ ปิ้งไก่ ปิ้งฮ้อนๆสดๆใหม่ๆอยู่นี่เลย เราจะมีตำมักฮวงแดงอยู่นี้ จะเป็นร้านอาหาร ตำมักฮวง ซึ่งว่ามื้อนี้เราจะมีผู้คนเนาะมาเที่ยว อยู่ที่นี่เนาะหลายเลย นี่จะเป็น ท้ายอาทิตย์เนาะมื้อนี้จะเป็นมื้อวันเสาร์ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนาะ ภายในและต่างประเทศ นะเพิ่นมาเที่ยวเนาะพาครอบครัวเนาะมานั่งชม บรรยากาศอยู่ที่บลูลากูนนะ จุดนี้เราจะเป็นจุดริมน้ำนะ เออน้ำนี่เขียวงามเลย นะ มันจะมีป่าด้วยนะ ไปป่าบางไร่นะป่าธรรมชาติ นี่นะ มีหลายๆคนเลยเนาะมันก็พากันมาโดดเล่นน้ำอยู่จุดนี้เนาะอย่างคึกคืนเลย ช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยว มาล่าเลยเนาะ เป็นนักท่องเที่ยวมาแต่ ยุโรป แล้วก็มาแต่เกาหลีจีนเนี่ยเนาะมาไล่เลย นี่นะจุดนี้เนาะ มันพากันโดดน้ำเล่น อ้าว คึกคืนละมวนเลยนะ อ่าจุดยันลุ่มนี้ก็สามารถมาลอยได้คือกันนะ มีหลายคนน้ำนี่ใสเย็นดีเลย อ่าช่วงนี้อากาศก็จะร้อนแดดตอน อ่าสวยเนาะ ฉะนั้นเหมาะในการมาลอยน้ำเล่นน้ำอยู่นี่เลย ครับมันก็จะมีสถานที่ให้นาง พักเสาเนาะหรือว่ากินอาหาร กว้างขวางและสะดวกสบายเลยนี่จะมีหลายๆคน คนพากันมาเที่ยวแล้วก็มานั่งอยู่กองโฮมไม้นี่นะก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะนั่งกินข้าว ชมวิว มันก็จะมีตู้เลยนะ อยู่จุดนี้จะมีตู้ให้นาง เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ก็จะเป็นถ้ำปูคำนะเราสามารถเข้าไปชมถ้ำก็ได้เนาะหรือว่าจะมา อาบน้ำเนาะอยู่ที่บลูลากูนหนึ่งนี่ก็ได้ อ่านี่นะมันก็จะมีปิ้งป่าเนาะอาหารการกินอยู่นี่ มีปิ้งป่าปิ้งซีนหมูปิ้งไก่เนาะ นี่ เอจุดนี้นะจุดโดดน้ำ ก็จะขึ้นไปครับก็บ่ได้สูงนะ ประมาณ หนึ่งเนาะแล้วก็จะโดดลง โอเค ม่วนเลย ช่วงนี้จะมี เอ่อนักท่องเที่ยวเกาหลีเนาะมาหลายช่วงนี้ จะมีปิงเพิ่ง
สี่สิบติ
อันนี้
บ่แม่นสี่สิบจะหกสิบธรรมดามัน
ปิงหางเพิ่ง
ติ
แปดสิบอันนี้ไล่หกสิบเฮาเอาซื่อ
ก็จะมีมันเนาะมีมันมีสาลีปิ้งกล้วย
กลางเนาะ
อยู่นี่มีหลายๆอย่างเลย
เอาเดี๋ยวจะเอามาหมัก ไปกินสม
อ้าวมีมักม่วง
อืมนั่นน่ะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะ
สามหมื่นกีบ
สามสิบบาท
หกสิบบาท
มากม่วงมากยมกระทัน
เอาน้ำอ้อยปั้นสดได้บ่
โอ้แต่แซ่บเลย มีมัน
ปิ้งมันบ่
นึ่งมันปิ้งมัน
ปิ้งมันนึ่งมันมีครบเด้อ
ปิ้งสาลี จะมีน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อยมันปั่นสดๆ
เมื่อกี้ไม้ห้าหมื่นพอดีแล้วแล้วหนูก็ต้องมาให้พี่เพิ่มสองหมื่นข้าวจี่
แล้วมีปลา ปลาพัน
อ๋อสองหมื่นเหรอ
แต่อันนี้เป็นแค่หมื่นกีบ
ปิ้งกระดวง
อ๋อสองหมื่นกีบเหรอ
จ้ะ
อันนี้นกอันนี้
เมื่อกี้ปลาเอาไปแล้วห้าหมื่น <laughs> แต่
อันนี้สองหมื่นอ๋อนี่สอง
ใช่ใช่ใช่
นกธรรมชาตินะปิ้งนกแซ่บเลยนะ
อันนี้เป็นข้าวจี่ไม้ละหมื่นกีบ
มีปิ้งหางเพิ่ง
อ่ะบอสวยบอ
ปิ้งเขียด
ถั่วต้มมาไหมอร่อยมากชิมดูก่อนก็ได้นี่ถั่วต้มให้ชิมลุงถั่วไหม
ปลาลาด อืม อ่ามีหลายๆอย่างนะ
รังผึ้งอร่อย
เป็นอาหารแบบ ธรรมชาตินะที่นี่ ที่ หมากไม้ก็มีนะน้ำปั่น น้ำอ้อย มีหลายๆคนเนาะเพื่อก็มา เล่นแล้วก็มาแวะซื้อ นี่ก็มีดวงเนาะสดๆใหม่ๆเนาะเพิ่นจะปิ้ง นี่ก็จะมี กระหอก นี่กระหอกปิ้ง นี่นะแต่แซ่บเลยนะนี่ อ้าว นี่นะ แซ่บเลยจะมีนก มีนก นกป่านกธรรมชาติ แซ่บนะเพิ่นเอื้อมอย่างดี
เอามี ปิ้งแซ่บๆนั่น
จะมีหลายๆร้านเลยจะมีนะ ปิ้งหางเพิงปิ้งนกเนาะถึงว่าจะเป็น อาหารเอกลักษณ์อยู่ที่ บลูลากูนหนึ่งเนาะอยู่ที่ถ้ำปูคำนี่เลย นี่นะ ก็จะขายทุกๆมื้อนะ ถ้าหากอยากซิม แนวแปลกๆเนาะแนวแซ่บๆนี่ สามารถมาแวะอุดหนุนมันได้นะอันนี้มากน้ำนม เป็นมากไม้แบบบ้านๆนะ นี่เขา เกียบนะ ที่ ปั่นน้ำอ้อย สดๆนี่ นี่นะคนก็จะมาไล่นะตอนนี้ก็คนกำลังมาเนาะเพราะอากาศร้อนก็จะพากันมา อาบน้ำลงน้ำ นี่
รังผึ้ง
นี่หางเฟิง ปิ้งใส่ใบตอง หอมๆ <laughs> เออ นี่มีหลายๆร้านอยู่นี่
สบายดี
โอเค
อันยังเซยบ่
อันนี้ถั่วดินเออถั่วดิน ถั่วดินมีมันปิ้งมันนึ่งมัน
แม่นแหละ
ปิ้งกล้วย ปิ้งซาลี มันจะมีมากมายหลายๆอย่าง
ทุกแกสามดอลลาร์มะ 두 개 삼 달러
นี่ ปิ้ง
ตั้งชูชูบอ ตั้งชูชู
Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็ลาก็ขอขอบใจทุกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาสบและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี